ครับช่องธนดลขับรถบัสลำเพลิน OFFICIAL ครับ ยังหาหว่านแหอีกแล้วพี่น้อง อ้ายผมพามาหว่านแหอีกแล้ว มื้อหนึ่งบ่เฮ็ดหยังดอก ส่วนหาแต่ว่าแต่แห ยังปลายังมื้อนี้ ปลาเข็ง เออ เอาปลาเข็งเอาอยู่ นี่ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เอา ฮอดบ่ เดี๋ยวปลาเข็งพี่น้องเอ้ย อ้ายข่อยเป็นเฮาแน่ จะกางมองหรือบ่กางมองเนี่ยนะ เออ ข่อยหว่านเพิ่นบ่หว่านนะพี่น้อง เออ พอย่างมาแลงย่างเพิ่นย่างชมวิวละ
นี่เห็นพอดี
ฮะ
เห็นเขาเจ้าบ่
เออ มันบ่อนเนี่ยเมื่อกี้เลย มันไปไสบ่ไกลดอก พุ่น ปลาเข็งนั่นน่ะ
ว่านบ่ฮ้อน อันนี้เพิ่นน้อยบ่แน่เด้อ เพิ่นน้อย
เอาแบบพื้นน้อยจะมาไป
ตัวนี้ได้เลี้ยงไว้เลยตัวนี้ ต่อขันว่านกบกันมาฝั่งนั้นว่านฝั่งนี้ว่านนี่ได้ปลาด้วย
พุ่นไปแม่
โอ้ย มันบ่ฮ้อนมา
เจ้าก็หว่านแหซุมื้อเลย เอา เอ๊ะ นู่นน่ะเขาเจ้าก็ได้ปลา พูดเลย พูดเลย เอาแม่ เอาแม่ แม่ แม่ ฮอดบ่ จะหว่านแล้วจะกระโดดลงรถ จะว่าเลข 8 บ่พี่น้อง เอาเบิ่งเด้อ ท่าสวย หนึ่ง สอง
โอ้ โอ้ ตาย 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 เสียหลัก เสียหลัก มีกระถือดอก เสียหลัก เสียหลัก โอ้
ได้ปลายังล่ะ นี่จะปลาขี้เดิด
เอาหน่อย
เอาหน่อย
โอ้ ปลานิลบ่
ครับ
โอ้ ปลานิลนี่ เจ้าก็ได้หลายเด้เนาะ พวกนี้
ผ้าอยู่พื้นนี่ครับ หมู่นี่ก็บ่ค่า หว่านมาจากไสวะหั่น นี่ หว่านฟังพุ่นติ
ครับ
โอ้ ฟังพุ่น
ไปกวดฟังพุ่นนั่น
พุ่นหลักบ่อนน่ะ
ฟังพุ่นก็บ่ไปหว่านพุ่น
เดี๋ยวยังขึ้นไป
นั่นนะ กลางต้นไม้เยอะหว่านลงไปนั่นน่ะ
ก้อนดิน โอเคสักหน่อยนึงเด้อ ปลามันขึ้นดี
เอาก้อนดินไปโยน เขาเลย แล้วสั่นแหนี่ดีกว่านี่นะ
จังหวะดักกัน
ยังก็ยังให้ข่อยเอาแหข่อย
นี่หว่านเดาด้วยนี่
ดักสองฝั่ง
เสียดายแหเด้ เมื่อวานนี้บ่ซื้อ
หว่านกบกันสองฝั่ง
เมื่อวานเสียดายแหบ่ซื้อ วานนี้ 4,500 นี่ซื้อมาหาอีแตงราคาแพงกว่า
บ่เข้าเลย
เออ นี่บ่ล่ะ
บ่ เออ โอ้ย มันอีหยังอยู่นี่
นั่นเด้
หญ้าเนี่ย หวายนี่ล่ะ มันเจ็บแต่ มันแทงตีน
หญ้าให้งัวกินตัวนี้ เออ
ให้ขึ้นไปพุ้น ให้สั้นแหง
เออ พุ้น พุ้น อุ้ย ไป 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 เดิน เดิน ฟังพุ้นไปดู พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่น่ะ ไอ้ พุ้น ไป ไป พากันมายังดูพี่น้องเอ้ย เดินแต่โดน โดน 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 ใครอยู่เจ้าของนั่งอยู่กับโทรศัพท์ เออ โดน โดน เขาหว่านแห เขาหว่านแห หว่านแหแล้ว บาด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เสียงหัวเราะพุ้นน่ะ ยิ่งเด้ ว่ากูบ่เล่นน้ำดอกมื้อนี้ กูบ่เอา กูบ่เปื้อนดอก เป็นจั่งใดล่ะ เห็นเขาหว่านแหบ่ได้ ลุยจ่อย
โอ้ บ่ได้เด้อล่ะ
เห็นบ่ได้เลย เห็นเขาหว่านแหบ่ได้เลย ตาลื่น ตาล้านโลด โอ้ย อยู่
หว่านแหก็ไปวัด ห้ามชวน คันชวนไปอย่างเดียว
เออ ไปวัดได้
ไปวัดนี่
เออ หว่านแหล่ะ
ก็ไปหว่านแห
ชวนได้
แต่ได้ยิน ไปเลย
นี่แม่ได้บ่ นี่ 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 พุ้นน่ะ ไป ไป
โอ้ย อันนี้คือ หาก้อนดินไหม
ฮะ
หาก้อนดิน
ก้อนหินหยังก็ย่างไปโลด
ว่าหาก้อนดินโยนคุม
เออ ไปโลด ไปโลด เพื่อจะเห็นพุ้นน่ะ เพื่อข่อยหาได้ เอา นี่เห็นแล้วนี่ เออ เอา สูตรเคล็ดลับเด้พี่น้อง สูตรลับเด้นี่ บ่เปิดเผยเลย เขาเรียกว่า อุ้ย เดี๋ยว ไอ้ พุ้น พุ้น นั่นน่ะ นั่นน่ะ ปลาขี้เดิด ปลาขี้เดิดก็ตัวใหญ่อีหลี
โอ้ย ก็ใส่เกลือมาแต่เสียวตีน เจ้าบอกหอยมันเต็ม
อุ้ย ไอ้ นั่นน่ะ
เดี๋ยว
ไอ้
เดี๋ยวเขาแก่แล้ว
แล้วเราเขาเรียกว่าปลาเข็ง นั่นน่ะ วัว พี่น้อง สูตรลับ ที่ไม่บอกใครเลย เบิ่งแห เบิ่งแหฝั่งนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ยัง
เอ้า ก้อนดินซื้อได้ไหม
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อท่านี้เด้อพี่น้อง
คือนี่ว่าก้อนเห็นไหม
ว่าจะกลมบ่กลมก็เบิ่งเอาท่านี้ล่ะ
โอ้ ตอนนี้เหียบ่ออกจังซี่ล่ะ
มันแหปลอม
ลุ่มบ่อนี่ล่ะนี่เป็นตาได้อยู่นี่
แหปลอมหรือว่าอันคนบ่มีแฮงเอา
โอ้ย
ฮะ
น้อยหญ้านี่เลย
หญ้าเจ็บแล้ว หญ้าให้ควายกินเนาะ พวกนี้มันพันกันลุ่มๆอยู่เห็นบ่ เป็นอยู่เสือกเหรอ เห็นบ่ เสือก เห็นบ่ เสือกมันพันกันเห็นบ่ อุ้ย เขาว่าหว่านลงนั่นสิได้หลายนะ ปลาผักบุ้ง พู้นน่ะ พวกนี้เขากลมกึบอยู่
หว่านไกลเด้
อันนี้บ่หว่านไกลก็เอาไกลครับ นี่เอาไกลก่อน เลิกตี 3 เข้ากรุงเทพฯ โอ้ เห็นฮอดปลานิลด้วยเนี่ย
ปลานิล
พี่น้อง คลิปนี้ โอ้ โอ้
บ่อนี่มีแต่ปลานิลน้อย
โอ้
ปลาเข็ง
เออ
ปลาเข็งนี่ล่ะบ่
ปลาหมอที่ไม่ใช่ปลาหมอ แต่พี่ เรื่องคุณจะมาปลาหยายังอีก
เรื่องนี้ก็พอนะ
พี่
มันย่างยาก มันเหยียบบักหอย บักหอยปักตีน
บ่
เออ ปลาตัวเดียวมันไม่เอา
นี่ อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง
เก็บปลดเอาปลา